สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้มาพบกับครูเตียงนะครับเด้อนะครับ แกะกล่องนะครับ Yamaha PSR-E สี่เจ็ดสาม นะครับ ผมตัวนี้จะส่งไปที่คุณสมพรนะครับ อยู่ที่กทมนะครับ พร้อมอันนี้แฟลชได้จังหวะนะครับผม เอาไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลย นะครับผมตัวนี้ ราคารวมจังหวะนะครับ รวมจังหวะรวมลง แต่งเสียงทุกอย่างนะครับ ตัวนี้หมื่น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ เป็นของใหม่นะครับ มือหนึ่งนะครับ ประกันบริษัท นะครับ พร้อม stand วางโน้ตนะครับ นี่ก็เป็น stand วางโน้ต แล้วก็จะเป็น อะแดปเตอร์นะครับของ Yamaha นะครับตัวนี้ นะครับ นี่ก็จะเป็นของ Yamaha นะครับ แล้วก็จะมี ส่วนของ ประกันนะครับ ประกันนี้จะอยู่ข้างกล่องนะครับผมรุ่นนี้ตัวใหม่นะครับ ประกันจะอยู่ข้างกล่อง นะครับ เป็น คิว อาร์ code สแกนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ สแกน สแกนประกันได้เลย สำหรับท่านที่สนใจครับเด้อติดต่อเข้ามาครับศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งห้านะครับ รวมลงจังหวะนะครับ แต่งเสียงนะครับ เรียบร้อย ในพร้อมเล่นนะครับ ในราคานี้เลย นะครับผม สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตัว สี่เจ็ดสาม ตัวนี้จะเป็น อของใหม่มือหนึ่งนะครับ ของใหม่มือหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้จะมีเสียบไมค์ได้นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมานะครับเด้อ จะเพิ่มตัวนี้นะครับ จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาจากตัว สี่หกสาม นะครับ มีช่องใหม่แล้วก็ output นะครับ เป็นซ้ายขวา นะครับ ถ้าเป็น สี่หกสาม สี่ห้าสาม อ่า จะเป็นแค่รูนี้รูเดียวนะครับ จะเป็นแค่แบบ ออกหูฟังรูเดียวนะครับ แต่ตัวนี้เป็น output ตัวนี้แยกซ้ายขวาได้เลย นะครับ นี่ นะครับผม ไม่ มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับ อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์วันนี้ก็เป็นระบบ อ่า switching นะครับจะเป็นสมัยก่อน ช่วงก่อนของ Yamaha ก็จะเป็น แบบหม้อแปลงนะครับ แบบหม้อแปลง ชึบ ชึบนี่นะครับ เดี๋ยวจะมีเสียบ ก็จะเอา สายแจ็คนะครับมาเสียบ สายแจ็คมาเสียบ ใช้ใช้ได้สองรูปแบบนะครับสำหรับสายแจ็ค รุ่นนี้นะครับจะใช้เป็นแบบรูโฟนก็ได้นะครับแจ็คโฟน หัวเดียวแต่ว่าเป็นสเตอริโอก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ ก็จะใช้แบบนี้นะครับซ้ายขวานะครับ เข้าตัวนี้แต่ว่าถ้าเสียบแบบนี้นะครับ หู ลำโพงก็ยังดังปกตินะครับถ้าถ้าถ้าเสียบแบบนี้นะครับแต่ถ้าเสียบแบบ ใช้รู โฟนนะครับเสียงจะ ไม่ออกลำโพงนะครับออกแค่ตรงเครื่องเสียงนะครับในเสียบแฟลชไดรฟ์ นี่นะครับเดี๋ยวเสียบแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ ปึ๊บแฟลชไดรฟ์เราจะเสียบ เปิดเครื่องก็ได้นะครับหรือปิดเครื่องเสียบก็ได้นะครับนี่เสียบแนวนี้นะครับ แฟลชไดรฟ์นี้ลงจังหวะนะครับลงแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องเสียบค้างไว้ตลอด ครับเปิดเครื่องครับปึ๊บนี่มาแล้ว ครับส่วนจังหวะต่างๆนะครับผมส่วนจังหวะต่างๆนะครับนี่ เอาลงไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับอยู่หน้าปก นะครับเล่นเป็นแบงค์นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลง นะครับ นี่ครับเราต้องรอให้คำว่า ยู เอส บี หยุดกระพริบก่อนนะครับ นี่มาฟัง ทดสอบ ทดสอบเสียง มาแล้วนะครับทดสอบริม เปิดเครื่องขึ้นมาจะเป็นเสียงเปียโนนะครับอันดับแรก นี่รุ่นนี้เสียง เสียงใสมากนะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่น E ที่ ในเสียงเปียโนเสียงเดียวนะครับ อ่า แล้วก็มันจะมีปุ่มที่เราแบบเล่นอยู่สามารถกดเปียโนได้เลยนะครับปุ่มเล่นอยู่เสียงอะไรก็ตามนะครับสมมติว่าเราเล่นอยู่เสียงอื่นนะครับ เราอยากมาเสียงเปียโนเรากดตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บมันจะเป็นมาเปียโนเลย ถ้าอยากได้ string ก็กด dual ตัวนี้เข้ามา อ่านะครับผมตัวนี้มีเขาเรียกว่า articulation นะครับผม articulation เช่นไปเสียงแซกโซโฟนเนี้ย articulation ครับอ่ามีเสียงที่แบบแผดขึ้นมานะครับหรือจะเป็นเสียงกลุ่มบาสเนี่ยครับถ้าเรากด articulation มันจะเป็นสไตล์การอ่าอ่าถ้าปล่อยก็จะดังปกตินี่นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับแต่ว่าจะเอาจังหวะลงเอาเสียงนี้ลงก่อนนะครับรุ่นนี้จะมี quick sampling นะครับอันนี้ quick sampling นี่มันจะเป็นคล้ายๆกับปุ่ม multipad นะครับรุ่นนี้ลงแซมไม่ได้นะครับชี้แจงนะครับเด้อรุ่นนี้ลงแซมเสียงไม่ได้สามารถลงแต่งจังหวะได้นะครับแต่เสียงตัวนี้เอามาลงได้นะครับนะท่านเสียบปุ๊บกด shift นะครับกด shift ค้างไว้แล้วก็กดฟังก์ชันหนึ่งครั้งครับแล้วก็หมุนไปหาคำว่า import นะครับอ่า I M P V W A V นะครับ import wave ก็กด enter นะครับปุ่ม enter จะอยู่ตรงเลขศูนย์นะครับกดปุ๊บกด A คุณจะบั้งไฟลงมานะครับเอาไว้ลงนี้ลงสี่เสียงนะครับบั้งไฟก็กด enter ครับโอเค enter นี่จะใช้บ่อยนะครับเลขศูนย์นะครับอันนี้เราจะเอาบั้งไฟเสียงไก่เสียงนกเอามาใส่ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับโหลดดาวน์โหลดเขาเรียกว่าโหลดไฟล์ wave นะครับกระพริบแมปแมปแมปอ่า complete เรียบร้อยนะครับ complete ก็คือเรียบร้อยกด enter อีกครั้งหนึ่งครับอ่ะปุ่ม B เอาเสียงไก่นะครับบั้งไฟไก่ enter ครับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนนำเสียงเราต้องทำทำไมต้องทำก่อนอันดับแรกนะครับเพราะว่าเสียงที่อยู่ตรงนี้มันจะไปตามที่เราบันทึกทุกครั้งนะครับมันจะไปตามที่เราบันทึกลงแต่ละแบงค์ทั้งหมดเลยนะครับ enter ครับลงปุ่ม C ครับบั้งไฟไก่นกเสียงนกมาครับอันนี้เป็น sound effect นะครับพูดง่ายๆคือตัวนี้จะเป็น sound effect นะเป็น sound effect ที่เราสามารถเล่นประกอบไปได้นะครับในสไตล์ของครูเที่ยงก็จะเอาใส่เสียงบั้งไฟเสียงอันนี้ไป enter ครับอีกเสียงปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่มเสียงกลอง drum นะครับ enter สองครั้งขั้นตอนแรกนะครับหรือว่าท่านอื่นจะทำแบบอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มากด exit ออกครับกดดูมาแล้วครับเสียงไก่เสียงนกมาเรียบร้อยนะครับทีนี้สิ่งเราต้องทำไปคือไปปรับเสียงให้มันดังขึ้นกดฟังก์ชันอย่างเดียวครับไม่ต้องไม่ต้องกด shift นะครับกดฟังก์ชันเฉยๆหมุนไปหาคำว่าตัวนี้อ่า sample volume นะครับฟังก์ชันที่สี่สิบเก้าครับเราก็กด enter ครับกด A อ่ะมันอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วก็หมุนขึ้นไปให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมันเพิ่มความดังนะครับให้มันดังอ่าดังไปนะครับหมุนขึ้นไปนะครับ หมุนขึ้นไปร้อยยี่สิบเจ็ดทุกอันเลยนะครับนี่ นะครับเสียงก็จะดังขึ้นนะครับเสียงก็จะมี มีความดังขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับอันดับแรกเลยเราก็มาโหลดจังหวะก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะสาธิตแค่จังหวะเดียวก่อนนะครับผมวิธีการโหลดก็คือกด Shift ครับ ฟังก์ชันนะครับเราจะโหลดจากแฟลชไดรฟ์นะครับนี่ครับโหลดสไตล์ครับกด Enter หมุนไปครับเอาจังหวะ เอาเป็นจังหวะ จะเป็นจังหวะหมอลำแล้วกันนะครับผมเป็นจังหวะหมอลำ นะครับ หมอลำนี่คุณก็จะกด Enter ครับเจอแล้วคุณจะไปไว้ที่จังหวะที่ สอง เก้าหกนะครับสองเก้าหกเพราะว่าจะเอาไปไว้ที่แบงค์ที่หกตามที่คุณยังเห็นนะครับนี่เห็นไว้ตรงนี้ มันจะมีจังหวะแต่ละแบงค์นะครับแบงค์ที่หกจะเป็นหมอลำนะครับนี่นะครับแบงค์ที่หก ก็อยู่ที่ลำดับที่สองร้อยเก้าสิบหกพอดีนะครับเราจะได้ไม่งงนะครับก็กด Enter โหลดนะครับขั้นตอนนี้ขั้นตอนการโหลดจังหวะนะครับเมื่อกี้โหลดเสียงมาใส่สี่ปุ่มทีนี้เป็นการโหลดจังหวะเรียบร้อยนะครับ complete เรียบร้อย เราก็กด สไตล์ดูนะครับแล้วก็ไปที่สองร้อยเก้าสิบหกที่เราโหลดเมื่อกี้นะครับเราลองฟังเสียงดู นี่มาแล้วครับจังหวะมาแล้ว นะครับ นะครับจังหวะกลองมาแล้วครับทีนี้จังหวะกลองมาแล้ว เราจะเล่น ให้มีคอร์ดเราก็ต้องกด accom ตรงนี้ โซโล่ครับ อ่านะครับผมประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ ลอง ปรับแต่งดูนะครับที่วิธีการปรับแต่งคุณเที่ยงก็คือจะใช้วิธีการคือได้เสียงมาแล้วได้จังหวะมาแล้วทีนี้ไปไว้ครับไปไว้แล้วก็ไปเอาออร์แกน ออร์แกนคุณเที่ยงจะใช้ที่สี่ร้อยสามอ่าร้อยจังหวะที่สี่สิบเก้า ศูนย์สี่เก้า อ่าจังหวะนี้นะครับจังหวะอ่าเสียงเสียงนี้ โซโล่ นะครับ นะครับทีนี้เราลองมาลองปรับครับกดฟังก์ชันเวลาเราปรับ ปรับเสียงนะครับอ่าเสียงมันก็จะมีหลักๆก็จะปรับความดังนะครับอ่า M volume นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนจะไม่เอาดังมาก นะครับกด exit ออกนะครับแล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า reverb นะครับ reverb จะใส่ที่ประมาณหกสิบสี่นะครับไม่ไม่แรงมาก ประมาณนี้อ่ะ ลองเลยนะ สมมติว่าจังหวะมันอยากดังแรงนิดนึงเราก็กดฟังก์ชันเหมือนเดิม หมุนไปหาคำว่า style volume นะครับ style volume ตึ๊ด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  อ่ะ style volume เจอแล้วกด enter ครับ ลดลงให้เหลือประมาณสักแล้วแต่เรานะครับ เหลือประมาณสัก แปดสิบ เมื่อเราได้ดังนี้ครับเราก็จะ save นะครับวิธีการกด save คือกดปุ่มนี้ครับกด Memory นี่ค้างไว้แล้วก็ลงปุ่มที่หนึ่งกดค้างไว้นะครับแล้วก็ลงปุ่มที่หนึ่ง อ่านี่คือแบงค์ที่หนึ่งนะครับมันจะอยู่แบงค์ที่หนึ่งนะครับตอนนี้เราทำแบงค์ที่หนึ่งก่อน อ่าเมื่อเราได้เนี่ยครับเสียงแรกแล้วไปเสียงที่สองครับกดไว้ไปกีตาร์ เสียงกีตาร์คุณต้องใช้ที่เสียง เจ็ดสิบแปดนะครับศูนย์เจ็ดแปด กดฟังก์ชันเหมือนเดิมครับ หมุนไปหาคำว่า M volume อันนี้แล้วแต่เรานะครับชอบเบาชอบแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับใส่ reverb กดฟังก์ชันลงอ่ากด memory ค้างไว้ลงปุ่มที่สอง เปลี่ยนเสียง อ่าได้สองเสียงแล้วครับ เสียงที่สามครับเมื่อเราได้สองเสียงแล้วก็ไปเสียงที่สาม woodwind แซกโซโฟนคุณต้องใช้เสียงที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ กดฟังก์ชัน reverb กด Memory ลงปุ่มที่สาม อ่าได้แล้วครับสามปุ่มแล้ว ปุ่มที่สี่ครับกดไว้เหมือนเดิมครับไปที่ Woodwind หมุนไปก็จะใช้เป็นเสียงฟุตนะครับ ปรับความดัง แบ่ง ได้แล้วครับผม อันนี้อยู่ได้หนึ่งแบงค์แล้วครับ ครับแล้วก็ทำแบบนี้นะครับไปจนครบทุกแบงค์นะครับทั้งหมดแปดแบงค์นะครับรุ่นนี้ลงได้ สามารถเซฟได้ทั้งหมดแปดแบงค์นะครับเราก็ทำไปนะครับจนครบแปดแบงค์เลย นะครับผมอ่ะโอเคคุณก็จะสาธิตไว้แค่ แบงค์เดียวก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับผมโอเคครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งห้านะครับ ศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าครับผมขอบคุณครับ